เฮ้ยกูนึกว่ามึงอีไฟยังมาเตี้ย <laughs> พูดหน้าตาแบบมันว่าจะก็จะไม่มีคนรับใช้ป่ะนะ ก็จะไปเป็นคนรับใช้ให้คุณผู้หญิงคุณผู้ชาย อืม หัว <laughs> คุณนึกว่ามันสิไปดีกว่านั้น ค่อยก็รู้สภาพแล้วไง อืมเพราะยายตุ้มไปแล้วไม่ได้เป็นคนรับใช้ได้ก็จะบอกให้ ไปเป็นคนบอกเออเอานั่นมาเนี่ยอันนี้มาเนี่ยเออพวกมึงอะไรจะได้ศิลปินจะได้รับใช้พระยายตุ้มถ้าไปต่างประเทศ ยูกิบอกอย่าให้พ่อมากี่กายเป็นคนรับใช้พ่อ ทุกอย่างกี่เก็บเอง โอ้ยเก็บรถเป็นผู้ยิ่งเลยว่ะ ถ้าไม่อุ้มไปไม่อุ้มเก็บอ้อมป้อมทุกสิ่งทุกอย่างลูกสบาย โอ้ยก็จะลากกระปุงกระเป๋าขึ้นในหนังเลย ไล่น้ำก้นเขากับอีเฟิร์ส เออถ้าอีหยกมาอยู่ใช่หยก ต้องจ่ายค่าตั๋วให้หยกเองนะเนี่ย ให้มันไปทำพาสปอร์ต สู้ค่าตั๋วสิได้ยังบ่เนี่ย เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อน ถามน้องแล้วยังให้ไปไหมไปไปไม่ต้องถามเลยเพราะว่าผู้ติดตามต้องมี ไม่งั้นเขาก็ไม่ให้ไปอ่ะ เขาต้องมีผู้ติดตาม กี่คนอ่ะผู้ติดตาม หลายอยู่เด้ผู้ติดตามหลายกว่าศิลปินอีก อยู่ไปด้วยไหมแม่ เบิ่งก่อนมีค่าตั๋วเครื่องบินน้ำมันบ่ ค่าโรงแรมอีกเราต้องได้เพิ่มเองเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไปเกินเขากำหนดคนมาแล้วตั้งแต่แรกเลยว่าใครใครมั่ง ทีมนักร้องใครมั่งแดนใคร นักดนตรีอะไรอย่างเงี้ย บ่รู้ว่าผู้นำทีมงานที่เป็นอาจารย์หรือไม่แอน อยู่เมลเบิร์นนะคะ นี่เขาจะไปเจอพี่นุชแล้วเขาบ่ไปบ่ได้ดอก ขอมามันปั่นเมื่อว่าจะไปหาเซินอยู่ออสเตรเลีย ลูกชวนเขาไปญี่ปุ่น คุ้มดีคุ้มไล่ ว่าไหนเราหยุดอีกให้เธอวะสัน ก็นี่ไงช่วงปลายเดือนปลายเดือนอะไรคะต้องซ้อมค่ะ คุณจะคุณมีงานวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วคุณก็มีนัดหมอ คุณจะไปไหนคุณพีพี จะชวนน้องไปญี่ปุ่นวะสันเบ้า อีพ่อกู จะไปญี่ปุ่นย้ำอีกจะฟ้าวใจเย็นๆเนี่ยมันก็ช่วงนี้นะแม่ดอกซากุระบานพี่จีบอกดอกซากุระ เอาเป็นว่าเรามาจากออสเตรเลียแล้วเราเข้าไปไหมช่วงเมษา ก็เนี่ยจะชวนแม่ไปด้วยนี่ไง ถ้าไม่ชวนแม่ไปก็ ก็แล้วแต่นะ อะไรอย่างเงี้ย ฉันว่าฉันไม่ไปดีกว่าฉันว่าฉันเสียตังค์ว่ะ ไปกันเองแล้วจะจะได้มากันครบไหม อย่าไปงอนกันแล้วทิ้งกันไว้นะ ไม่มีคนจ่ายเงิน ลูกเขยสิจ่ายเองตัว ว่ายายบีจะพายายหนูไปญี่ปุ่นติ ก่อนนี่ไงอาทิตย์หน้านี่ไปไหมอ๋อ คือเด็กคือว่าบอสำหรับไปไม่ได้ มันจะมีไอ้นี่เตรียมงานนี้ก่อนเอาเหรอ เอาก็คือได้คือว่าสิไปไปสักสามวันมาสัน โอ้จะไปเพราะกระเทินคนสิพาไปอาทิตย์หนึ่งคนสิพาไปทัวร์ อ้อมญี่ปุ่นเลยนะ บ่อยากได้คนเว้าภาษาใดกระซังครับแม่มันมีไกด์อยู่สัน เอาไกด์เท่าๆคนนี้ไป เก็บเอาไว้พิจารณาได้ทั้งไก่ได้ทั้งคนใส่ บ่ไปกระซัง เจ้าก็บอกตะลิตวนแท้ ยันก็ไปไปนะมาไปเป็นคนใส่เขาปะนะ พอยีตุ่มเลยว่ากูไปก็ได้ไปไปแล้วแต่ เออมาดใหญ่แบบนั้นมีคนงอยไปเนี่ยนะพ่อไปโลดพ่อพุ่นเนี่ย เขาสู้หกเขาหลายเขามองขามเขาโอเค เงินกับสิยากขึ้น ใส่กับให้ใส่ดีกว่า แล้วก็ต้องทำเป็นว่าอยากไป คอยวางแผนใหม่ก่อนได้พวกเจ้าอย่าไปบอกเขาเด้ เวลาเขาสู้นี้ทำเป็นว่า ไม่ได้อยากไป บ่ จังสิบ่ บ่ไปดอก เดี๋ยวคือว่าเดี๋ยวซ้อมกันถ้าว่าไปญี่ปุ่นกันไหมแม่ บ่ไปนะ แล้วแต่ สิว่ายิงสิว่าได้ปะคือว่า ได้ค่ะได้มีไกด์พาไปแม่ แม่บ่คือเลย อันนี้ตาตีเอาตีมือไหนแม่เป็นเก็บ สั่งนะครับ ป๊าดเขามาเบิ่งไล่บ่เนี่ย บ่คือ สั่งอีหยัง ไม่ได้ดูหนังอยู่น้ำกันบ่เนี่ย เออพี่ ช่วยเบิ่งหนังแนวไหน ซ้อมเอาไว้ถ้าเกิดเขาชวนไปไหนเนี่ยจะบอกว่าไปบ่ไปดอก ยิงมาเสีย มันดันมาดูอะไรแล้วอ่ะ <laughs> บ่ได้แล้ว แผนนี้ จบ อุตส่าห์วางแผน ว่าจะให้แบบเออแบบให้ดูมีคุณค่าในตัวเองไง ว่า ประมาณว่า ชวนแล้วแบบหยิ่งอะไรอย่างเงี้ยแผนแตกโอ๊ย สรุปก็คืออยากไปกับเขานั่นแหละ แต่วางแผนแบบให้เขาง้อไงไปเถอะแม่อะไรเงี้ย พอเยตุ่มแล้วคือว่าอดีตแท้เลยฮะเสียพ่อไปบ้านสินะยุกีถามแล้วที่บอกว่า บ่บ่บ่พ่ออีพ่อไปอีลาไปเลยนะสิลูกกับเหมือนเห็นเราไม่คุ้นค่าได้อยากให้เราไปน้ำสินะ แล้วก็ต้องวางแผนใหม่เวลาก็ต้องไม่รู้สึกอยากไปไหนกับเขาไม่รู้สึกสารแหนไงถ้ารู้สึกสารแหนแล้วลูกจะไม่ <laughs> ลูกจะบอกว่าอย่าไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่าความสารแหนของเรามันก็ไม่หยุดไม่หย่อนมันก็อยากจะไปไง ก็แบบห้ามตัวเองไม่ได้สรุปสุดได้เบื้องหนังบ่นี่พี่เคยได้เบื้องไม่ไรแม่ หรือว่าสุอยู่คนละหม่อง เขาให้เปิดได้เหรอโทรศัพท์แล้วทำไมมันจะเปิดไม่ได้ล่ะมันวะ เออ แปลว่าอย่างนอกอ่ะนะเพหมายถึงเล่น เล่นยัง บัดเนียน อยู่ในโรงหนังมันต้องปิดโทรศัพท์ขนาดนั้นเลยว่าติดต่อไม่ได้ บอสพีเป โอ้ เพจสิเพคือสิปี สิเพ <laughs> มันหมายถึงอีหยัง ภาษาบีบอยโอ้ยเนาะ บ่ว่าส่วนข่อยไปใส่ข่อยปฏิเสธกันเปคนจะพาไปจ่ายตังค์ไงแม่ ไปได้แต่ว่าค่อยจะแบบยิงก่อน ถ้าใครชวนอะไรค่อยก็จะแบบ ไม่รู้สึกแบบอยากอยากไปอะไรอย่างเงี้ย จะให้รู้สึกว่าแบบ ให้เขาเขียว บอกแล้วจะไปสารเนียกับเขาทำไมปล่อยเขาไป เอาได้ค่อยไปนะมีประโยชน์ค่อยจะบอกไปที่ไหนเด้อ ได้ค่อยไปก็คือได้คนรับใช้นั่นแหละ ดูดีเวอร์ เก็บกระเป๋าคนแรกเลยนะ เออ ขออนุญาตเป เขียนยากให้ถือความ สมมุติมันไปดูหนังนี่สม ขั้น ขั้นนั้น ขั้นมันบ่เปิดตะม่วนแล้วก็พากันมาเด้อ ล่าสุดพากันมาหาซ้อมพวกซ้อมเพลง อยากไปจะค่อยพากันไปเยอะ นี่คือรีบไลฟ์ไงเผื่อเขากลับมาแล้วเขาไลฟ์มันจะการเป็นการแย่งซีนเขา เพราะไม่ยังดอกเจ้าเหงาผัวกับอยู่ลูกกับยูทูบปล่อยเราอยู่กับหมาแหม ทุกคนหายหมด ข่อยลงมาหายเบิดเอียดเหลียดข่อยไปอาบน้ำ ทุกคนเข้ากลุ่มกันนะ คอยไม่ว่าเสร็จเซลมาหกโมงแน่ๆเลยอะ แม่เหงาแน่เลย ค่อยเหงาก็ก็ไม่เหงาหรอกค่อยมีเพื่อนสามร้อยกว่าคนอยู่ในนี้ คนบ้าอะไรนั่งพูดกับจอ แต่ก็ทำได้นะเมื่อ คนที่เคอะเขินในการพูดคนเดียวอ่ะคนที่ไม่ไอ้นั่นเท่าไหร่เขาก็จะแบบไลฟ์ได้ไม่ค่อยอยากไลฟ์สดอย่างพ่อตุ้มอ่ะเขารู้สึกว่าเขาได้พูดคนเดียว แต่นี่ก็แบบ คนต้องเติบหนึ่งอ่ะนั่งไลฟ์สดได้เป็นว่าเป็นเวร กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย แม่จ๋าแม่ แม่ปานิชคูปองมันไม่มีช่วงนี้เอาตะกร้าธรรมดาเลยไหมแกอยากได้ให้มันส่งวันนี้ไงยี่สิบห่อ เก็บปลายทางของแม่เนาะ มันต้องเปลี่ยนที่อยู่ในนี้ใช่ไหม ไม่รู้แหละถ้าเขาชวนก็จะปฏิเสธไปก่อนแต่ว่าก็จะเก็บกระเป๋า โอ้ต้องหาเวลาก่อนละสู แต่ก่อนพี่ว่าแต่คนอยู่นะตอนนี้พี่ก็ไลฟ์ เช้าสายบ่ายเย็นไลฟ์ได้เลยค่ะผู้ใดไลฟ์ได้ก็คือไลฟ์ ถามว่ามันมีประโยชน์ไหมมันก็ มีประโยชน์นะอย่างน้อยๆบางคนเขาก็ หารายได้จากการไลฟ์จากอะไรอย่างเงี้ยของเราก็หานะแต่ว่าประโยชน์ของแม่อุ้มหลักๆคือมีเพื่อนคุยมากกว่าขี้เหงา หรือไม่ก็แบบพูดบ้าอยู่คนเดียวให้คนอื่นด่าเล่นอะไรเงี้ย พวกพวกนี้ไม่ปกติเท่าไหร่ <laughs> ก็ให้เขาด่าเล่น คือพูดไปแล้วอะทำไงได้จะด่าก็ด่าอะไรเงี้ย อุ๊ยนี่ user นี่มาแล้วชะนีแบกโลก อันนี้ก็จะไปเปลี่ยนแล้วนะเดี๋ยวให้ลูกเปลี่ยนให้เราชะนีชะนีแก่แบกโลก ขอเติมแก่ชะนีเท่านีน้อยนีแก่อะไรเงี้ย หัวข่อยไปพ่อชั่วโมงไปฮะ อ๋อมึงไปนานใช่ไหมไอ้แก่ คอยว่าคนเฮาอย่างหลายวิ่งรอบสนามมันไม่ได้พ่อสามสิบนาทีหรอกแต่มันไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงหมดเลย บอกว่าอยู่ตรงอะไรอ่ะ สนามอะไรที่พาลูกไป ที่ไปเปิดงานวิ่งตอนนั้นน่ะเดือนไหนเดือน แล้วเขาจะจ้างงานเมษาวันสงกรานต์น่ะ อยู่ใส่เกาะยวนเทศบาลนี่ยังก็ใกล้ๆนะ เมื่อวานเพิ่งสั่งกาแฟแม่ไปอยากผอม น้องชะนีแบกโลกน้อง นอนอเยอะไหมตัวใหญ่ไหมลูก เป็นน้องหรือรุ่นเดียวกันหรือเป็นพี่บอกได้นะสี่โมงครึ่งใช่ไหมพ่อตุ้มไป ตอนนี้มันห้าโมงครึ่งมันชั่วโมงหนึ่งแล้ว ลำลูกกาเออใช่พี่ติ๋งใช่ พี่ออมสินสวัสดีค่ะ พี่ สิริพรไหมใช่ไหมคะ สาวสวย พี่สิริพรอยู่อยู่บ้านเราหรืออยู่ฝั่งโน้น มันจะมีงานอยู่ อยู่ฟังคุณวันที่สิบเอ็ดเมษาเป็นงานของลูกของพียูแต่ว่ามันมีงาน ยูกิเต็มวงมาอีกวันที่หกอะไรนะ หกมีนานี่เสไปเล่าอีกเลยนะ ได้ยินมากว่าจังสัน สวัสดีนะคะพี่กอะไร หนาว ผู้ใดเปิดแอร์ค่ะเปิดแอร์แน่เถอะเนี่ย รถตู้ใครอ่ะ อ๋อบ้านหลังนั้น เบาเบาเบา หกสิบหนูอันนี้เท่าไหร่ จะดูความ balance ให้ หกสิบไม่ถือว่าเยอะนะแต่ว่าส่วนส่วน ส่วนสูงอะ หนูสามสิบอู้รุ่นลูกเลยล่ะถ้าหนูสามสิบน่ะ ห่างกันสิบห้าปีเป็นแม่ลูกพ่อลูกกันได้ร้อยห้าสิบห้า หนูสักสี่สิบห้าหนูว่าลงสักสิบห้าโลไหมสักสิบโลก็ได้ สิบโล หนูยกเซตใหญ่ไปเลย หนูจะเห็นผล ถ้าตอนนี้อายุหนูมันน้อยอยู่ ก่อนสามสิบห้าอย่างเงี้ยคือเห็นผลเพราะมันจะไปเพิ่มระบบเผาผลาญแล้วก็ ช่วยในการ คุมหิวแล้วก็ เพิ่มกากอาหารเลยแหละกินอะไรเข้าไปก็คือ ทั้งน้ำตาลทั้ง พวกแป้งพวกกลุ่มคาร์โบไฮเดรตกลุ่มไขมันกลุ่ม น้ำตาลยกเว้นพวกกลุ่มวิตามินพวกผักผลไม้ ซึ่งเขามีกากใยอยู่แล้วเป็นกากใยที่มันเป็น บริสุทธิ์เป็นธรรมชาติของเขาอะ ตัวนี้เขาจะไม่เปลี่ยน แต่ไอตัวที่เป็นเป็นคาร์โบไฮเดรต พวกเนี้ยพวกที่กินแล้วไปสะสม ในร่างกายเราพวกไขมันไขมันเขาจะจะเขาจะขับออก นะคะ เตรียมตอบลูกค้าช่วยน้องค่ะแม่เลยไม่ได้ค่อยได้ มาหาแม่แม่ ขอบคุณนะคะ เอาลงอีก เอาอย่างนี้ เสื้อบาวา combo set เซตสามสิบกระสอบอะ รับรองเห็นผล ถ้าอย่างนั้นลองจิ้มไปก่อน เราไม่ต้องบอกว่ามันเป็นยังไงกินเช้าสองเย็นสอง ได้อันนี้ถูกต้องแม่อุ้มกินสามนะช่วงนี้มันก็ยังลงอยู่ดีนอนๆตอนนี้เหลือห้าสิบ เสื้อผ้าไซส์ S นี่คืออันนี้คือไซส์ S ที่หลวมแต่ว่าถ้า เอ็กซ์ เอส ก็จะกระไรอยู่ แต่เป็นคนกระดูกเล็กอยู่แล้วไงเป็นคนกระดูกเล็กไม่ได้ตัวตัวใหญ่ คือเมื่อก่อนที่อ้วนก็คือไขมันแล้ว มีแต่ไขมันแล้วก็มีแต่แบบความอ้วนอีหลี ปกติแล้วกระดูกเราน้อยเราก็ไม่ควรจะ แบกอะไรขนาดนั้นแต่คนกระดูกใหญ่เหมือนพวกน้องยูพวกที่เขาสูงแบบร้อยเจ็ดสิบอัพอะ พวกนี้เขาจะกระดูกมานำเป็นหลักถึงแม้ว่าเขา ไม่มีเนื้อเขาก็จะดูเหมือนดูว่าเขาตัวใหญ่กว่าเราเพราะเขาตัวสูงกว่า กินวันละกี่ซองตอนเช้าหนูตื่นขึ้นมาสองเลยแต่หนูอย่าตกใจนะลูกเพราะว่ามันอาจจะถ่ายช่วงสัปดาห์แรก ก็ไม่เกินสี่ครั้งห้าครั้งหรอก ถ้าหนูมีหนูมีห่วงยางไหม เมื่อก่อนแม่อุ้มมีห่วงยางตัวเนี้ยแบบ ให้วัดกันไปเลยว่าใหญ่กว่าหน้าอกอ่ะ เอาอีหลีทอกันเลยล่ะบอกให้ว่าเป็นว่าใหญ่ทอกันเลย เอวสามสิบแปดเอา ตอนนี้เหลือยี่สิบห้านะ จากเอวสามสิบแปดเหลือเอวยี่สิบห้าเลย เอวใหญ่กว่าน้องยูอยู่นิ้วหนึ่ง สี่เดือนแม่ลงสิบห้ากิโลอันนี้คือแม่เจ๋งมากเพราะระระบบเผาผลาญปกติแล้วอ่ะ คนอายุเกินสามสิบห้าระบบเผาผลาญไม่ได้แล้วนะ ของแม่คือไม่ได้แล้วกินแล้วสะสมอย่างเดียว ขอโทษนะคะแม่แม่บุญแม่บุญนำพาแม่ อายุอานามเท่าไหร่ ที่ถามเพราะหนูอยากรู้ว่าทำไมระบบเผาผลาญแม่ถือว่า ถือว่าดีอ่ะ แล้ว ก่อนจะกินข้าวเย็นหรือมื้อหนักถ้าไม่คิดว่าจะกินมื้อหนัก อาหารเย็นที่มันหนักๆไม่ต้องกินก็ได้ถามว่านอนหลับไหมหลับอยู่ดีเพราะว่าคาเฟอีนเราต่ำ คาเฟอีน ใส่น้อยมีนะคะกาแฟมันมีคาเฟอีนอยู่แล้วในการคั่วในการอะไรยิ่งจะเพิ่มเลเวลของคาเฟอีน การคั่วมากๆ